อยากมีสุขภาพผิวที่ดี เราควรที่จะดูแลผิวทั้งโครงสร้างผิวชั้นใน และโครงสร้างผิวชั้นนอกควบคู่กันไป เซรั่มรกม้าตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวเซรั่มที่ช่วยบำรุงผิวให้หน้าของเรานะคะ ขาวกระจ่างใส ลดรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำกระชับรูขุมขนแล้วก็ลดริ้วรอยทำให้ผิวหน้าของเรามันดูเต่งตึง ไม่เสื่อมโทรมนั่นเอง เนื้อเซรั่มของเรานะคะจะเป็นแบบนี้เซรั่มจะเป็นตัวบำรุงที่สามารถซึมลึกเข้าสู่โครงสร้างผิวชั้นในได้ดีมากที่สุดนะคะ ใครที่มีปัญหาพวกรอยสิวฝังลึกหรือว่าฝ้ากระฝังลึกนะคะ หรือใครที่มีตีนกาแล้วมีร่องแก้มแล้วเนี่ยนะคะ ใช้เซรั่มลูกน้าตัวนี้ไปนะคะโหหายไวกว่าเดิมเยอะมากเลยนะคะนี่พอใช้เซรั่มลูกม้าตัวนี้ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาตัวนี้นะคะคือครีมเจลอีฟครีมบำรุงผิวนะเนื้อครีมเจลที่เป็นมอยเจอไรเซอร์สามารถใช้ได้ทั้งผิวแห้ง ผิวมันและผิวผสมเลยนะคะ มันจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้ค่ะนี่นะคะ เนื้อครีมเจลจะสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ดี โดยที่ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่อุดตันผิวเลย เป็น whitening สารสกัดนะคะ จากแบรนด์ชั้นนำทั่วโลกถึง 8 ชนิดเลยนะคะ ที่จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใส ลดรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้นั่นเอง และที่สำคัญเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ ช่วยทำให้ผิวหน้าของเรามันมีความชุ่มชื้น โดยที่ไม่อุดตันเลยนะคะ พอใช้ไปปุ๊บนะ ก็จะรู้สึกว่าผิวหน้าของเรานะมันมีความชุ่มชื้น เป็นตัวบำรุงผิวจากโครงสร้างผิวชั้นนอกนะคะ และที่สำคัญช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมันผลัดเซลล์ได้ไวขึ้น พอผิวของเรามันผลัดเซลล์จากภายนอกนะคะ ไวขึ้น เซลล์ผิวของเราที่มันตายแล้วนะมันก็คือรอยหมองคล้ำต่างๆ หรือว่าจุดด่างดำต่างๆบนใบหน้าเราเซลล์ผิวที่ตายแล้วหลุดออกไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือผิวหน้าของเราเนี่ยมันก็จะดูขาวกระจ่างใสชุ่มชื้นเนียนนุ่มอีกด้วยนั่นเอง 390 บาทนะคะ ตัวนี้นี่แหละค่ะ คือความสำคัญของการบำรุงผิวจากโครงสร้างผิวชั้นใน และโครงสร้างผิวชั้นนอก ใช้ควบคู่กันไปแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใส ลดรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำทำให้ผิวของเราเนี่ยเต่งตึงกระชับรูขุมขน หน้าไม่เหี่ยวย่นไม่แก่เกินวัย และที่สำคัญมีความชุ่มชื้นทำให้ผิวเนียนนุ่ม แล้วก็ผลัดเซลล์ได้ไวทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูมีออร่านั่นเองนะคะ ใครที่อยากหน้าสดและหน้าใสแบบจ๋านะคะ แนะนำเลยค่ะ 2 ตัวนี้โครงสร้างผิวชั้นใน และโครงสร้างผิวชั้นนอกเซรั่มลกมะและครีมเจลอีฟค่ะ ใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอีฟทั่วประเทศเลยนะคะ